สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่นำเสนอตำบลหนองแสงอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกโฉนดคุดแดง เนื้อที่ สี่ไร่ สอง งาน 96 ตารางวา ขายไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ไปที่ขายไปนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ เป็นที่นาครึ่งหนึ่งแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ที่ว่างเปล่าอีกครึ่งหนึ่งครับผม ราคานี้ยังต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ แปดสิบห้า กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร สิบห้า กิโล ห่างจากอำเภอปากพลีรวมมวลปากพลีประมาณ สิบสอง กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง สิบห้า กิโล ห่างจากด่านทางขึ้นเขาใหญ่ทางประจุมดี สิบแปด กิโลครับ ผมมองให้ดูปากทางเข้ามาก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นถนนลูกรังทางสาธารณะความกว้าง หก เมตรนะครับ ประปาก็ผ่านหน้าที่อยู่ตรงหน้าแปลงครับ ไฟฟ้านี่คือขยายเขตมาประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย เมตรครับ จะมองเห็นวิวภูเขาสวยงามมากครับผมนะครับวิวภูเขาฝั่งนู้นก็คือจะเป็นถนนลาดยางนะครับผมลาดยางนะผมเข้าซอยมาเนี่ยถึงที่นี้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ด้านหน้าผมหน้ากว้างประมาณ สามสิบห้า เมตร ด้านหลังครับผมผมกว้าง สามสิบเจ็ด เมตร มุมฝั่งขวามุมนี้ นี่ครับประเขตฝาปูนสีแดงความยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร มุมฝั่งซ้ายครับผมขอบคนาความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับที่ดินเป็นในรูปที่สวยเลยนะครับ หน้ากว้างพื้นที่ใช้ใช้สวยสะดวกนะครับวิวภูเขาสวยบรรยากาศดีมากเลยครับผมธรรมชาตินะครับ ฝั่งตรงข้ามครับผมนี่คือหน้าแปลงนะครับ ก็จะเป็นที่นาแล้วก็จะมองเห็นภูเขานะครับ ข้างในครับผมก็จะมีรีสอร์ทหนึ่งหลังข้างในนะครับ เป็นรีสอร์ทก็ห่างจากที่ดินเป็นที่ห่างรีสอร์ทประมาณไม่เกินสามร้อยเมตรประมาณนี้นะครับ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ วัยเกษียณบรรยากาศดีวิวภูเขาสวยธรรมชาติ น่าอยู่นะครับ หรือ ทำจัดสรรขายที่ดินแปลงนี้ก็มีราคานะครับ เพราะว่าไม่ไกลจากถนนใหญ่มากเข้ามาแค่ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่นาครึ่งหนึ่งนะครับผมเนี่ยครึ่งหนึ่งถัดไปข้างหลังก็จะเป็นต้นไม้เล็กน้อยอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นที่ดินถมแล้วข้างหลังนะครับ ตรงนั้นก็คือเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งนู้นนะครับ จากถนนลูกรังต่างกับที่นาถ้าผมปลูกบ้านก็ประมาณ หกสิบ เซนประมาณนี้ถ้าผมปลูกบ้านนะครับ บรรยากาศดีมากเลยผมธรรมชาติน่าอยู่มากเลยครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ สนใจที่เป็นนี้เบอร์โทรผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ เก้า ฝากกดติดตามให้ผมครับ สวัสดีครับ